เทวราชหลานชายของโชเล่เก้าเหรียญ น้องชายของน้องปุยปิยนุชเทวราช นางลอยนางลืมอยู่มสามนะ ตอนนี้ศึกษาอยู่จะมอบรางวัลรางวัลเป็นค่าขนมเด็กก็ขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวอีก สองผลงานเพลงเราจะทำการแสดงให้ได้ดูได้ชมนะตอนนี้ก่อนเวลานะ
เกิดเป็นคนจนต้องทนเหงาใจ อย่างนี้รักเพียงข้ามปีก็มีอารมณ์สลายไม่ นึกไม่ฝันว่ามันรวดเร็วง่ายได้ มันยากที่ต้องทำใจ ส่งเธอไปตามหาความฝันเคย วาดหวัง สองเดือนแล้วยังไม่เคยมีข่าวเงียบหาย เจอเธออีกครั้ง บนหนังสือพิมพ์เล่มใหญ่ได้เป็นดารา ดังฝัน นางลืมเจ้าลืมฝั่งทองเจ้าลืมทุ่งทองเคยได้ครองความรักร่วมกัน นางลอยเจ้าลอย จากกัน เป็นชาวสวรรค์ ไม่หัน มามองชาวดิน
นางลอยนางลืมนะชื่อเพลง คนร้องก็คือพระเอกโชคดีทีมงานลิเกวัยรุ่น โชคดีมีสุข วันนี้ เรียนอยู่ม สาม นักศึกษาจากจังหวัดลพบุรีนะวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดลพบุรีขับร้องให้ท่านรับฟังจะมอบรางวัลขอบคุณนะครับ
จากใจของพี่ที่ยังรักเธอเสมอ โชคดีของเธอแล้วที่ได้บก โบยบิน เมื่อเธอได้
ขอบคุณนะครับ
ดี
ขอบคุณครับขอบคุณ
ลืมตอนว่าคนเดินดินก็ยินดีด้วยนางลอย
ขอบคุณนะครับ
นางลืมเจ้าลืม ฝั่งทองเจ้าลืมทุ่งทองเคยได้ครองความรักร่วมกั น นางลอย เจ้าลอย จากกัน ไปทางสวรรค์ ไม่หัน มามองชาวดิน นางลืม เจ้าลืม ฟังทอง เจ้าลืมทุ่งทองเคยได้ครองความรักร่วมกัน นางลอย เจ้าลอย จากกัน ไปทางสวรรค์ ไม่หัน มามองชาวดิน อยู่บนสวรรค์ ต่างชั้น กับเรา ชาวดิน
ครับพระเอกโชคดีนะนางลอยนางลืมนะครับ ขอบคุณพวงมาลัยและก็ขอบคุณสำหรับ